ค่ะ อันนี้ก็เป็นเปรียบเทียบนะคะ สีของปุ๋ย AB กับน้ำหมักหัวปลาที่เราใช้ในงานวิจัยครั้งนี้นะคะ
โดย วัดค่า EC ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ โดยวัดค่า EC ให้มันเท่าๆกันค่ะ ลอง6 cc
ครับตอนนี้อาจารย์สุชิมาวดีหรืออาจารย์แกนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏครับกำลังมา พื้นที่วิจัยนะครับ โดยคุณจตุพรครับคำผ้านะครับตอนนี้กำลัง
ใส่ 6
ทดสอบนะครับ
ไม่ดึงว่าขึ้น
เทียบกันระหว่างปุ๋ย AB มีค่า EC เท่าไหร่หรือไมโครซีเมนต์เท่าไหร่ครับ ตอนนี้กำลังเอาน้ำมันข้าวปลาสูตรจตุพร
สูตรจตุพรแท้ได้มั้ย
เป็น ครับผม ตอนนี้กี่ซีซีครับผม
6 ซีซีค่ะ
6 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะ ครับเราจะวัดดูครับเปรียบเทียบกับปุ๋ย AB นะครับ ก็จะผสมเข้ากันแล้วก็
เอาแต่ฝานี่ปิด
มา อนุบาลต้น ขึ้นฉ่ายนะครับ มี2สูตรนะครับตอนนี้ นะครับ
อ๋อยังเข็มอยู่นะอาจารย์
โดยที่เป็นบ่ออนุบาล
ยังเข้มเลยเนาะ
เนาะยังเข็มอยู่นะ
จ้ะ
ตอนนี้จะใช้เครื่องมือวัดดูใช้เครื่องมือคือว่าวัด
เดี๋ยวลองนี่ก่อน
EC ครับ EC วัด
ถ้ามันไม่ได้กับลดซีเนาะ
จ้ะ
ปุ๋ยในน้ำ นะครับ เป็นค่าไฟฟ้านะครับ
อาจารย์เขียนไว้จ้ะให้เปรียบเทียบไว้ได้เทียบหนูจำบ่ได้
จาน เขียนไว้ให้
<laughs> ไม่ได้กินดอก
เอานะครับตอนนี้กำลังวัดครับ
อุ้ย โคตรเป๊ะเลย
เท่าไหร่คะ
287
โอเค 287ปุ๋ย
287
AB เราเท่าไหร่นะ
297ค่ะ
297
อีก10
อีก 10
ไปอีกกี่ซีซี
ใส่อีกซีซีหนึ่งบ่คือสิเค็มไป
เข้มไป
เนาะ
ไปอีกครึ่งซีซี
ใช้ครึ่งซีซี
ใส่อีกแมน
ครับครึ่งซีซีเพราะว่าปุ๋ยเรามันเข้ม
เอา
อุ้ยเค็ม
ครับตอนนี้เติมเข้าไปแล้วครึ่งซีซีครับ
อะไรเนาะ
วัดใหม่นะครับผม
ลองวัดดู
โดยจตุพรนามคำพา
ทับ
จดโดยอาจารย์กุสุมาวดีอาจารย์แปดมหาลัยราชภัฏ ควบคุมการแสดงโดยอาจารย์ท่านสมชาย ต่อไปนะครับถ้าเราทำงานวิจัยพืชไฮโดรโปนิกนะครับ เราจะลดการใช้ปุ๋ย AB เพราะว่า
โอ้ย
เราจะเป็น ใช้ น้ำหมักชีวภาพนะครับซึ่งไม่มีสารเคมีที่ทำเองนะครับจากสูตรหัวปลาจะพุทธ
มีเกิน
เท่าไหร่คะ น่ะเห็นไหมมันภาษีมันน่าอยู่
321 อาจารย์เกินอีกแล้ว
321เติมน้ำลงไปเนาะ
นะครับปุ๋ยปลาตัวนี้เข้มมากครับต้องเติมน้ำเข้าไปอีก200 ซีซีครับ
อาจารย์เคืองไป
จาก1 ลิตรครับเพิ่มเป็นอีก 200 ซี
จ้ะ
เคืองเนาะ
จ้ะ
ซีนะครับเป็น1 ลิตร200 ซีซีนะครับ เพราะว่ามันสูงกว่าปุ๋ย AB ครับเดี๋ยวพืชจะลวก
วันนี้เราต้องใส่น้ำขนาดนี้ถ้าเราได้มันบ่
เ
เนาะแมนค่ะแมน
รอบต่อไปแม่
ขาเทียบจากปุ๋ย AB ครับจึงได้ผลอยู่แล้วแต่ว่าเขาสิ เอาน้ำหมักปลาเนี่ยครับมาเห็ดทดลองครับ
ก็เป็น 1,200เนาะ น้ำมัน1 ลิตรเป็น1,100อันนี้200
เป็นการที่เอามาทดแทนปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะครับปุ๋ย
เอามันปิดมาได้
AB นะครับเขาจะเอาน้ำหมัก มาเป็นอาหารพืชนะครับซึ่งเป็น
ได้ปะเนาะ สีเข้มเข้ม
เนาะสีเข้มเหรอ
มันจะได้ปะเนาะ
น้ำหมักก็ปลาหมักนะครับเนาะ
จะได้บ่เนาะสิลุ้
ครับตอนนี้กำลัง ทดสอบทดลองนะครับเพื่อจะเอามา
นมากลุ้นมาก
เป็นต้นกล้าอนุบาลก่อนที่ลงคุ้มนะครับ ตอนนี้กำลังวัดนะครับโดยคุณจตุพร
สี่
คนไทยแน่ว่าพ่อกำกาดอก
เป๊ะ
เท่าไหร่คะ
298
เอานี้เลยค่ะเอานี้เลย
โอเค
2 เป๊ะ
298
ไทยเลยค่ะ
เลย เอาถ่ายไหมถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว 298เป๊ะนะครับอุณหภูมิ28องศาซีนะครับ
อาจารย์ถ่ายไหม
ถ่ายไว้หน่อยภาพนิ่ง เราเป็นงานวิจัยทำละเอียดครับทุกขั้นตอนครับ เพื่อจะให้พี่น้องได้
เป๊ะ
กินพืชผักที่ปลอดสาร
อาจารย์ไปขอโฮมมันฮอนโอ้
นะครับ
วันนี้หนูต้องใส่น้ำฮอตนี่เนาะ
เรา
1,200นะคะ น้ำเป็น1,200
1,200 ซีซี
น้ำ 1,200อ๋อก็ซ้ำน้ำขวดเขาเลยโอเครับทราบอาจารย์เขียนไม่ทันนะ
จ้ะ จ้ะ ได้ นั่นเป็น 1,200
ป้าเข็มแห้ง 1,200
บรรลุนกันเอาเนี่ยตัวนี้เติมมาเด้อที่ผสมไว้เติมเลย
จ้าจ้า
ทำบกลงนะ ของเขาก็
ทายสีไว้นะแกะฉลากแล้วทายสีไว้นะ
ได้
แกะฉลาก
ตอนนี้เรากำลัง ท้ายน้ำหมักนะครับระหว่างปุ๋ย A กับปุ๋ย B กับน้ำหมักหัวปลานะครับน้ำหมักปลานะครับเป็นงานวิจัยนะครับผม
เอ้า
ร้อนไหม
น้ำหมัก ทำไมไม่เขียนหัวปลาด้วย
น้ำหมักที่ใกล้ดอก นี่ครับงานวิจัยครับที่ทางขวามือนี่เป็นอาจารย์กสุมาวตีนะครับอาจารย์มหาลัย มหาสารคามนี่ครับคนนี้ครับเป็นลูกศิษย์นะครับชื่อจตุพร นางคำผ้าครับ อยากให้ว่าจะน้อยครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเปรียบเทียบนะคะสีของปุ๋ย AB กับน้ำหมักหัวปลาที่เราใช้ในงานวิจัยครั้งนี้นะคะ
โดย วัดค่า EC ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะโดยวัดค่า EC ให้มันเท่าๆกันค่ะ
ปุ๋ย AB นี่297นะ
ค่ะ
น้ำหมักปลาเรา298นะครับผม
ค่ะแล้วก็ตอนรอบนี้เนี่ยเราทดสอบกับผักขึ้นช่ายค่ะ
ครับเป็นกำลังอนุบาลเนาะ
ค่ะ
นะครับผมอยู่ในพื้นที่ไหนครับจตุพร
ค่ะอันนี้ก็เป็นกลุ่มเหมือนของเกษตรกรแม่บ้านบ้านเราจันเนาะค่ะอันนี้ก็คืออาจารย์เพิ่นลงมาเฮ็ดงานวิจัยระหว่างน้ำหมักหัวปลากับปุ๋ย AB ที่กำลังเฮ็ดในโลกโซเชียลนะคะอันนี้เขากำลังสิทดสอบเบิ่งว่า มันสิได้ผลแตกต่างกันแบบไหนระหว่างน้ำหมักเฮากับปุ๋ย AB ค่ะ
ใช้กับผักไฮโดรโปนิกเนาะ
แม่นค่ะตอนนี้กำลังเป็นต้นกล้าอยู่ค่ะ
เอาทดลองเบิ่งเพื่อว่าจะลดละการใส่ปุ๋ย AB
แม่นค่ะใส่
มาใส่น้ำหมักปลาหรือน้ำหมักชีวภาพ BCG ของเขานะครับ
จ้า
เพื่อว่า
ค่ะ
บ่ให้มีสารตกค้างนะครับ อาจารย์กุสุมาวดีหรืออาจารย์แตนมหาจากมหาลัยนะครับเพิ่นมีแนวคิดว่าอยากทดลอง พืช ผักไฮโดรโปนิกนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาต้องใส่ปุ๋ย AB นะครับ ต้องซื้อเขานะครับแบบกะจังสิใหญ่ผสมปุ๋ยกับ AB แต่ว่า เพิ่นแนวคิดว่าน้ำหมักปลานะครับ สิมาทดแทนเกี่ยวกับปุ๋ย AB ได้บ่นะครับเป็นการทดลองการทดลองได้ปุ๊บเฮาลด เลือกใส่ปุ๋ย AB สิมาใส่น้ำหมักเพราะว่าน้ำหมักปลาเนี่ยครับ จะได้เป็นปลอดภัยนะครับจากการลดต้นทุนนะครับเฮาหมักเองนะครับหมักเองสูตรเองนะครับ จากสูตรหัวปลาตะพุดนะครับกับลูกศิษย์อยู่นี่นะครับติดตามเบิ่งพี่น้อง ครับเห็นผลในซีมหามือนะครับผมผัก ขึ้นฉ่ายซีมหามือก็เห็นผลนะครับโอเคครับผมติดตามครับติดตาม